พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดบนทำเลศักยภาพ ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า และรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย วันนี้เรามีโครงการ โกลเด้น นีโอ สอง รามอินทราวงแหวน จาก โกลเด้นแลนด์ มาฝากให้ชมกันค่ะ โกลเด้น นีโอ สอง รามอินทราวงแหวน เป็นโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดสูง สอง ชั้น ออกแบบมาในสไตล์อังกฤษ มีจำนวนบ้าน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิต บนพื้นที่โครงการขนาดประมาณ สามสิบ ไร่ แบบบ้านมีให้เลือก สอง แบบ บนที่ดินบ้านเริ่มต้น สามสิบหกถึงสี่สิบ ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านตอบโจทย์ ราคาเริ่มต้น ห้าจุดสามเก้า ล้านบาท และคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่สุดของทำเล เดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่ เชื่อมต่อถนนเส้นหลักหลายสาย อาทิ ถนนรามอินทรา ถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษก และรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีคูบอน สถานีรามอินทรา แปดสิบสาม พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย อาทิ ห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา เพอร์นารี อมอรินี บิ๊กซี และเทสโก้โลตัส สำหรับโครงการ โกลเด้น นีโอ สอง รามอินทราวงแหวน จะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ เป็นแบบบ้าน สอง ชั้นสไตล์อังกฤษ พื้นที่ใช้สอยรวมตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร แบบบ้าน นิวคาสเซิล มีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องรับแขกบน Glass House Laundry ห้องรับประทานอาหาร ครัวไทย และที่จอดรถ สอง คัน แบบบ้าน เลสเตอร์ มีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องรับประทานอาหาร ครัวไทย และที่จอดรถ สอง คัน มาดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันค่ะ โครงการ โกลเด้น นีโอ สอง รามอินทราวงแหวน ก็ทำมาให้ทั้งคลับเฮาส์สุดหรู ดีไซน์ทันสมัย พร้อมฟิตเนส สระว่ายน้ำ และเพลิดเพลินกับสวนสวยๆรอบโครงการ รองรับทุกกิจกรรมของทุกคนในครอบครัว หากท่านผู้ฟังสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สาม หก หก ห้า หก